สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับ Bonjour อีกครั้งนะคะ
พวกเราทีมอะไรพวกเราทีม
โอเค Bonjour
Bonjour
ค่ะ ก็หลังจากที่วันนี้เนี่ยลูกค้าหลายคนสอบถามมาเลยว่า เฮ้ยน้องจิ๋วจะมีโปรโมชั่นอะไร ทีมเราไม่มีโปรโมชั่นหรอ ก็อย่างที่ตอบไปนะคะว่ากลยุทธ์เราอาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะไม่มีการลดแลกแจกแถมเนอะแต่เราจะตอบโจทย์ลูกค้าด้วยการที่เราเนี่ยคิดโปรโมชั่นมาให้ผู้ลูกค้าเนี่ยได้ลิ้มลองทาน
ใช่
French croissant ในรูปแบบที่แปลกใหม่ค่ะ
อืม
โดยเริ่มจากจิ๋วเลย 1 ก็คือเซต Freshie ค่ะ ไม่รู้ว่าลูกค้าหลายคนเคยทานหรือยังสำหรับตัว Ice Ruby Tea นะคะ จะเป็นชา Earl Grey ผสมน้ำทับทิมที่แบบทานแล้วเนี่ยแบบสดชื่นอ่ะมันคือการ refreshing จริงๆ ซึ่งได้การลองทานกับตัว French croissant เนี่ยนะคะ จะรู้เลยว่าแบบมันใช่ มันได้อร่อยมากสำหรับคนที่แบบต้องการจะ refresh ตัวเองเหนื่อยๆเข้ามาแล้วอยากจะทานอะไรที่แบบทำให้สดชื่นขึ้นนะคะ ก็อยากจะแนะนำเป็นเซต Freshie ไปเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเซตที่2นะคะสำหรับคนรักสุขภาพเซต Healthy ค่ะแนะนำเป็นชาร้อนๆนะคะจากประเทศอังกฤษซึ่งมีหลายรสชาติให้เลือกมากมายเลยที่ร้านเนาะ
ใช่
เมื่อทานคู่กับ croissant นะคะจาก croissant จากที่ไหนนะคะ
จากฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
จาก
ค่ะ
ค่ะ
ฝรั่งเศสค่ะ
วัตถุดิบทุกอย่างจากฝรั่งเศสนะ
ฝรั่งเศส
ใช่
คะ
เมื่อทานคู่กันนะคะกับ croissant ตัวนี้ทำจากเนยสดล้วนๆเลยเนาะ
ใช่
มันจะเข้ากันแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ
เซตสุดท้ายเลยค่ะปิดท้ายด้วยนี่เลยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความหวานนะคะคืออย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าร้านเราเนี่ยมีไอติมที่หลากหลายรสมากสำหรับ ไอศครีมรสชาติไทยๆอะค่ะก็คืออยากจะเพิ่มความหวานโดยการที่มีตัว French croissant นะคะทั้งหมด3รสเนี่ย มารวมเข้าด้วยกันค่ะคือจะบอกว่าสุดยอดมากเพราะว่าวันนี้มีลูกค้าหลายท่านนะคะที่สั่งไปแล้วก็ชอบติดใจซื้อหลายชิ้นเลยทีเดียวยังไงอยากจะให้ลองชิมในรูปแบบใหม่ๆอะค่ะทั้ง3แบบนี้นะคะ
อร่อยมาก ซึ่งก็คือ Freshie
Healthy
and Sweetie ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ
ยังไม่หมดเหรอ
ยังครับยัง
มีอะไรอีกคะมีอะไร
ขอทุกคนมา
โอเคยัง
อีกคะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ยังยัง
โอเค โอเคไหน
นะ
ไหน
มีอะไรอีก
เรายังมี
ตื่นเต้นอะตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ย
อะไรอะอะไรอะ
ตื่นเต้นอะไรครับ
ดื้อดื้อดื้อ
แต่ถ้าจะเจ็ดซ้ำมันคืออะไร
ตึ๊ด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 
เอาเลยครับ
เฮ้ยติด
ติด
โอ้
เลิศอะเลิศเลิศ
เรายังมีเซ็ตสำหรับลูกค้าที่ทาน
อย่างนี้ด้วย
French croissant เราแล้วติดใจนะครับ
อือหือ
อยากจะซื้อกลับไปที่บ้านหรือว่าไปฝาก
สุดยอดจริงๆอะ
เพื่อนๆนะครับ
มันประมาณกี่ชิ้นนะคะคุณคม
มีทั้งหมด 10 ชิ้นครับ ชุดหนึ่งชุดแรกมี2ทั้งหมด2ชุดนะครับ
อืม
โอ้โหโรช็อกโกแลต
ชุดที่ 1 ก็คือจะเป็น
คัสตาร์ดนี่เน้นๆไปเลยอะ
ชุดช็อกโกแลตกับชุดคัสตาร์ดนะครับ
คัสตาร์ด
อย่างละ 5 ชิ้น รวมกันเป็น 10 ชิ้นในชุดนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นชุด เนยสดใช่ไหมครับ เป็น plain แล้วก็เราจะมีจัดชุดกับแยมด้วย
แถมกับแยมแยมนี่มาจากเดนมาร์กเลยนะคะ อยากจะให้บอกเลยว่าตัวพวกนี้วัตถุดิบทุกอย่างเรา import หมดเลย อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลิ้มรสแบบ จากต้นตำรับอะค่ะครัวซอง
มีรสอะไรบ้างคะรสอะไรบ้างมีราสเบอร์
ใช่
ซึ่งจะมีเป็นอ๋ออย่างตัวแยมเนี่ยจะมีเป็นรา
รี่ ใช่
ใช่
สเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ค่ะจากเดนมาร์กเลยนะคะ
ถูกค่ะ
และถ้าเกิดลองกินกับเนยสดเนี่ยแบบมันจะ
เข้ากันค่ะ
กลมกล่อมเข้ากันได้ดีมากค่ะ
อร่อย มากๆครับ แล้วก็
กินแล้วติดใจทุกรายอ่ะ
รู้แน่นอนว่าลูกค้าที่ทานเซตต่างๆ ที่ผ่านเนี่ยจะต้องก่อนกลับบ้านต้องมาแวะซื้อเซตนี้ไม่ก็เซต
เนี่ย
plain croissant กลับบ้านด้วยนะครับ
ใช่ butter
อืม
ใช่
butter
butter นะครับ
ซึ่งกว่าจะได้มาเนี่ยครับ
ไหน
ผม
อ่า
ขออยากอธิบาย
เชฟขออธิบายนิดนึงสิคะ
ทีม
หน่อยครับ
R&D ของ True เนี่ยครับ
ขอเปิดครับ
ร่วมกันทำกับเชฟจากฝรั่งเศสนะครับ
ขอชิม
ขอสักชิ้น
อ่ะช็อกโก้ช็อก
ลองดูครับลองดูลอง
ขอสักชิ้นครับ
โก้
ดูครับ ส่วนช็อกโกแลตเนี่ย
ช็อกโก้ของเธอ
คัสตาร์ดอ่ะ
ได้มาจากประเทศเบลเยียม ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของช็อกโกแลตที่ดีที่สุดในโลก
อร่อยมาก
อ๋อ อร่อย ส่วนเป็นคัสตาร์ดเนี่ยได้มาจากสูตรของฝรั่งเศสแท้
คุณเจมส์พูดไม่ค่อยชัดนะ
ข้างใน
ๆ
คะ
เป็นช็อกโกแลตจากประเทศไหนครับพี่เจมส์
พูดเป็น จากเบลเยียม
พอจับปุ๊บแล้ว
เบลเยียม
จาก
มัน
มัน
เบลเยียม
จะฟรานซ์ Bonjour comment
อันนี้
กงมันตัวเดียวโอเค
allez-vous
ความพิเศษมันอยู่ตรงไหนคะเชฟ
ค่ะ
ความพิเศษมันอยู่ที่การเข้าเนยที่ได้มาจากฝรั่งเศสแท้ๆหอมแค่เข้าเตาอบเนี่ยหอม
โหสดแท้ 100% แค่นั้นไม่พอนะคะเราสดใหม่จากเตาทุกวันนะคะ
กลิ่น สุดยอดครับผมสุดยอด
100% fresh ค่ะ
ตัวนี้ต้องมาทานให้ได้นะครับมันสุดยอดจริงๆครับ
พรุ่งนี้เราอยู่กาไหนเอ่ย
กะ
กะใช
กา
กะ
เช้าครับ
เช้า
เช้า
่
เริ่มต้นตั้งกี่โมงคะ
ค่ะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าเลยค่ะรีบมาเจอกันเลย
ใช่จนถึงประมาณน่าจะ2
บ่ายสามเพิ่งนอนบ่าย
ใช่
3
สาม
ค่ะ
โมงประมาณ3
โมงครับ
มาช้าเดี๋ยวหมดนะ
โมงเนอะ
รีบๆนะคะ
ใช่
ครับ
ใช
มากันเย่อะๆที่ไหนคะ
ที่ True Stadium
จู stadium
ชั้น
ชั้น
ชั้น 4 สยามพารา
4 พารากอ
สยาม
กอนนะครับ
นนะคะพบกับน้อง
จิ๊บจอยเทส3ค่ะ
คม H11 ครับ
เชฟเจมส์ H4 ครับ
ไม่มีป้ายครับ
โรส S2 ค่ะ
จิ๋วคัสตาร์ด croissant S12 ค่ะ
เราหวังว่ามาเจอกันเนาะพรุ่งนี้เนาะกับทีม
บองชู
Bonjour
สวัสดีค่
ขอบคุณคร
ส
ับ
ะ
วัสดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวไม่จบ